ผู้พันเบิร์ดนำทีมนักแสดงร่วมปิดตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนอวสานหงสา ลือสนั่นนักร้องหนุ่มเรนเตรียมขายบ้านซุ่มแต่งคิมแตฮีแฟนสาว
ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า รองเท้าโมโนโบเจลโลใส่สนุกทุกสถานการณ์
สวัสดีครับ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ PPE News at Night นะครับวันนี้อยู่กับผมอูธีรยุทธ์นั่นเองนะครับเจอกันแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ2ทุ่มโดยประมาณนะครับเราจะมาอัปเดตบันเทิงไทยและบันเทิงต่างประเทศกันนะครับเริ่มต้นช่วงแรกกับช่วง e Highlight กันเลยดีกว่านะครับบันเทิงไทยวันนี้ครับมีข่าวของสองสาวสวยครับคุณหญิงรัฐานั่นเองนะครับแล้วก็คุณปุ้ยพิมลวันนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์คนสวยนะครับของวุฒิศักดิ์คลินิกนั่นเองนะฮะก็ได้มางานเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่นะครับภายใต้คอนเซ็ปต์อำนาจแห่งความสวยนั่นเองนะครับทั้งคู่จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราติดตามชมเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวครับเป็นข่าวของงานกาล่านะครับของภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งสยามประเทศของเราเลยก็ว่าได้นะครับกับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองนะครับกับตอนอวสานหงสานะครับซึ่งภาคนี้ก็เป็นภาคที่ 6 แล้วด้วย แล้วก็เป็นภาคสุดท้ายนะครับรายละเอียดของทั้งสองข่าวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ
สองพรีเซนเตอร์สาวสวยของวุฒิศักดิ์คลินิกหญิงรัฐาและปุ้ยพิมลวันรวมตอกย้ำความสวยอันทรงพลังในงานเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่อำนาจแห่งความสวย พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษจากบ้าน AF บีมกรทัศน์ซึ่งมาร่วม confirm เติมความมั่นใจ ถึงการใช้บริการที่วุฒิศักดิ์คลินิก และตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดคลินิกความงามของเมืองไทย พร้อม kick off แคมเปญ Summer Festival 2015 กับโปรโมชั่นครั้งใหญ่แห่งปี ลดสูงสุดถึง 35% ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 เมษายนนี้ ที่วุฒิศักดิ์คลินิกทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
เป็นการเปิดตัวฉลองซัมเมอร์นะครับ ฉลองปีใหม่ไทยก็มีการลดให้ลูกค้า 35%โดย ที่ลูกค้าเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่ 4 นี้นะครับ ถึงวันที่ 10 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ เป็นโปรโมชั่นลดประจำปีที่แรงที่สุดนะครับ
ก็3ปีมาแล้วค่ะผูกพันทั้งในเรื่องของความสวยความงามผูกพันทั้งในเรื่องความรู้สึกด้วยแล้วก็การดูแลที่เหมือนพี่น้องกันมาจน3ปีแล้วค่ะก็เรียกได้ว่าดูแลทั้งในเรื่องของจิตใจดูแลทั้งในเรื่องของความสวยงามเรียกว่าไม่ไว้ใจใครแล้ว
ค่ะก็ต้องขอบคุณวุฒิศักดิ์นะคะที่ก็ดูแลพี่ปุ้ยมาตลอด แล้วก็ปีนี้ก็ขึ้นปีที่ 6 แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับแคมเปญปีนี้เนี่ยเราเรียกได้ว่าสวยอยู่แล้วก็สวยได้อีก สวยได้อีกแล้วก็สวยขึ้นอีกค่ะ
อยากให้ลองมาใช้เพราะว่าจะได้ติดใจคือผมเป็นคนขาวอยู่แล้ว แต่พอทำอันเนี้ยมันทำให้ใสขึ้น คนที่ผิวสีแทนเนี่ยจะทำให้มีออร่ามากขึ้นครับผม
ผู้พันเบิร์ดวันชนะควงแอฟทักษะออนพร้อมทีมนักแสดงภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนอวสานหงสา เผยความรู้สึกหลังใช้เวลาถ่ายทำกันมา 14 ปี รวมทั้งสิ้น 6 ภาคว่ารู้สึกใจหาย เพราะทุกคนอยู่กันเหมือนครอบครัว และสำหรับภาคนี้เน้นหนักไปทางดราม่าเล่าถึงชีวิตของพระนเรศวรมากกว่าฉากบู๊แอคชั่นค่ะ
สดๆเลยนะ
มาลุ้นวันนี้
ไม่มีใครเลย
ผมดีใจที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทำเสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อให้คนไทยเราเนี่ยได้ชมนะครับส่วนความใจหายผมคิดว่านักแสดงทุกท่านเนี่ยจะรู้สึกคล้ายๆกันคือว่าเราผูกพันกับภาพยนตร์เรื่องนี้มานาน 14 ปี เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเราเลยใจหายเพราะเราเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
รู้สึกว่าเป็นเกียรติในชีวิตอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ร่วมในภาพยนตร์ยิ่งใหญ่เรื่องนี้นะคะ
สำหรับภาคนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครเพิ่มด้วยนะครับและจะเล่าเรื่องไปจนกระทั่งถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยทรงสวรรคตครับซึ่งผมคิดว่าก็อาจจะเป็นฉากหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ฝากให้ทุกคนได้ไปติดตามชมครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับและเดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวของซุปเปอร์สตาร์หนุ่มเรนนั่นเองนะครับกับสาวคิมแทฮีครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามกันครับ